จริงๆก็เพิ่งรู้ว่าการทำพริกแห้งต้องทำขั้นตอนนี้ด้วยนะคะ เขาก็จะช่วยให้พริกของเราแห้งเร็วแล้วก็ไม่ขึ้นราระหว่างที่ตากด้วยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะใช้เป็นพริกแดงสดแบบนี้นะคะ คัดเอาเมล็ดที่เสียทิ้ง เสร็จแล้วก็ล้างทำความสะอาดสัก 2-3 น้ำค่ะ จากนี้เราจะแช่เบกกิ้งโซดาไว้สัก 15 นาที เพื่อล้างสารเคมีที่ตกค้างอยู่นะคะ ขั้นตอนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนสำคัญนะคะ เวลาที่เราทำทานเองก็จะรู้สึกปลอดภัยยิ่งขึ้นค่ะ และเมื่อแช่เบกกิ้งโซดาจนครบเวลาก็ให้ล้างทำความสะอาดอีกสักหนึ่งรอบนะคะ เดี๋ยวจากนี้เราจะนำพริกไปทำขั้นตอนที่เราได้กล่าวไว้ข้างต้นกันค่ะ ก็ต้มน้ำให้เดือดนะคะ ใส่เกลือลงไปสัก 1 ช้อนชา จากนี้ก็ใส่เม็ดพริกที่เราเตรียมไว้ลงไปค่ะ เราจะนำพริกที่ได้มาลวกในน้ำเดือดประมาณ 3-5 นาทีนะคะ เอาแค่พอน้ำกลับมาเดือดอีกรอบก็สามารถปิดแก๊สแล้วก็ตักพริกขึ้นสะเด็ดน้ำได้เลยค่ะ นี่นะคะ ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ตัวเม็ดพริกของเราก็จะมีความสุกขึ้นประมาณ 70-80% นะคะ ก็ถือว่าเป็นการฆ่าเชื้อไปในตัวด้วยค่ะ ส่วนเม็ดพริกที่ถูกลวกนะคะ เขาก็จะมีความเหี่ยวแล้วก็ฟีบลง ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุที่จะทำให้พริกของเราแห้งเร็วนะคะ ซึ่งถ้าพริกของเราแห้งเร็วก็จะช่วยลดอัตราการเกิดเชื้อราระหว่างการตากได้ด้วยค่ะ เราก็จะนำตัวพริกมาตากแดดจนกว่าจะแห้งนะคะ ก็อาจจะใช้ระยะเวลาประมาณ 2-3 วันค่ะ แต่เผอิญวันนี้ฝนตกนะคะ เราก็เลยจะต้องเปลี่ยนวิธีการตากเล็กน้อยค่ะ ก็จะเอามาเข้าเป็นเครื่องอบผลไม้แห้งแทนนะคะ โดยเราจะอบที่ 60-70 องศาเซลเซียสจนกว่าตัวพริกของเราจะแห้งค่ะสำหรับอัตราการกินไฟของเครื่องนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ชั่วโมงละบาท 50 สตางค์ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้เราก็อบพริกมาจนแห้งกรอบดีแล้วนะคะ ก็เก็บใส่ถุงมัดปากให้สนิทค่ะ ตัวพริกของเราจะได้ไม่ชื้นนะคะ หรือว่าใครจะนำไปทำเป็นพริกขั่วพริกป่นต่อเลยก็ได้ค่ะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆไปลองทำกันดูนะคะ